5 สิ่งที่ภรรยาควรมีไว้ จะทำให้สามีเกรงใจและไม่นอกลู่นอกทาง 1. นิ่งให้เป็น เพราะความนิ่งคืออำนาจของผู้หญิง บางครั้งคำพูดไม่ต้องแรง แค่ความสงบของเราก็ทำให้เขาอึ้ง ความนิ่งไม่ใช่เย็นชา แต่มันคือการควบคุมเกมด้วยใจเย็น ผู้ชายจะเกรงใจผู้หญิงที่ไม่โวยวาย แต่เฉียบด้วยสติ 2. รู้ทันนิสัยผู้ชาย แต่ไม่ใช่คอยจับผิด เข้าใจเขา ไม่ใช่เฝ้าระวังรู้ว่าเขาชอบอะไร รำคาญอะไร รู้จังหวะพูด จังหวะเงียบ ภรรยาที่เข้าใจความเป็นผู้ชาย จะกลายเป็นคนที่สามีสบายใจจะกลับมาหา 3. อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมเพราะความสวยคือเกราะป้องกันใจ อย่าหาข้ออ้างว่ามีลูกแล้วไม่มีเวลา เพราะผู้หญิงที่ดูแลตัวเองไม่ได้ทำเพราะอยากให้ใครมอง แต่ทำเพราะเคารพในคุณค่าของตัวเอง 4. ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง ไม่ชอบก็พูด ไม่พอใจก็บอก ผู้ชายไม่ได้อ่านใจเก่งอย่างที่เราคิด ยิ่งเงียบ เขายิ่งเข้าใจผิด คำพูดตรงๆ แต่พูดด้วยใจเย็น จะมีพลังมากกว่าการประชด 5. อย่ายอมไปทุกเรื่อง แต่ให้รู้จักวางจังหวะ ชีวิตคู่ไม่ใช่การแพ้ชนะ แต่คือการรู้เวลาเดินและเวลาถอย อย่ายอมทุกอย่างเพียงเพราะกลัวเสียเขา พูดด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ และกล้ายืนในจุดของตัวเอง